สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์การปรับสมดุลพอร์ตหรือ portfolio rebalancing ค่ะ มีแหล่งข้อมูลน่าสนใจจากวิดีโอช่อง Rob Berger นะคะ ที่เขาไปวิเคราะห์รายงานของ Nick จาก Dollars and Data อีกทีหนึ่ง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากรายงานนี้ แล้วก็ดูแนวทางอื่นๆด้วยค่ะ เพื่อให้เข้าใจว่าเอ๊ะ วิธีไหนมันอาจจะเหมาะกับเรานะคะ
ครับ เรื่องนี้ผมว่าสำคัญเลยนะ เพราะว่าการตัดสินใจว่าจะปรับพอร์ตหรือเปล่าบ่อยแค่ไหน หรือใช้วิธีอะไรเนี่ยมันส่งผลต่อทั้งผลตอบแทน ทั้งความเสี่ยงยาวๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อมูลเขาว่ายังไงบ้าง
ได้ค่ะ เริ่มที่ภาพรวม 4 แนวทางที่เขาศึกษากันก่อนเลยนะคะ ในรายงานที่ว่านี้เขาเทียบ 4 วิธีหลักๆ ก็คือ ปรับทุกไตรมาส ปรับทุกปี
ครับ
ปรับเมื่อสัดส่วนมันเบี่ยงเบนเกิน 10%ที่เรียกว่า 10% drift นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือไม่ปรับเลย
ครับผม ไอตัว 10% drift เนี่ยมีจุดที่ต้องเคลียร์นิดนึง คือคำว่า 10%เนี่ยมันเป็นแบบสมบูรณ์หรือสัมพัทธ์
อ๋อค่ะ
จากที่ Rob Berger ตีความเนี่ยเหมือนรายงานจะใช้แบบสมบูรณ์นะครับ คือสมมติเราตั้งเป้าหุ้นไว้ 60%เนี่ย มันจะปรับก็ต่อเมื่อสัดส่วนมันวิ่งไปเกิน 70%หรือลงมาต่ำกว่า 50%คือบวกลบ 10%ตรงๆเลย
อ๋อ เข้าใจค่ะ ซึ่งมันก็จะต่างจากแบบสัมพัทธ์ที่ต้องคิด 10%ของ 60%ก่อน ก็คือ 6%ใช่ไหมคะ แล้วค่อยเอาไปเป็นกรอบบนล่างก็คือ 54%ถึง 66%แบบนี้กรอบมันจะแคบกว่าเยอะเลย
ใช่ครับ ถูกต้องแบบสัมพัทธ์นี่คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมาย กรอบจะแคบกว่า ก็มีแนวโน้มต้องปรับบ่อยกว่าแบบสมบูรณ์ครับ
แล้วผลลัพธ์หลักๆ จากการศึกษาที่เขาทำย้อนหลังไป 29 ปีนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ผลคือวิธีไม่ปรับเลยเนี่ยให้ผลตอบแทนรวมสูงสุดครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มีดอกจันตัวใหญ่ใหญ่เลย คือมันทำได้ดีมากๆในช่วงตลาดขาขึ้น เพราะมันปล่อยให้หุ้นวิ่งไปเรื่อยๆไงครับ แต่กลับกันก็ทำผลงานได้แย่ที่สุดเลย ในช่วงตลาดขาลง เพราะตอนนั้นสัดส่วนหุ้นมันสูงเกินไปแล้ว
ตลาดลงก็เจ็บหนักสุด แล้วเรื่องการจำกัดความเสียหายหรือ max drawdown ล่ะคะ
ถ้าดูเรื่อง max drawdown หรือการขาดทุนสูงสุดจากยอดดอยเนี่ย วิธีปรับทุกปีดูจะทำได้ดีที่สุดครับ คือช่วยรักษาเงินต้นได้ดีสุดในช่วงตลาดตกหนักๆ
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าความแตกต่างมันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับ อย่างในพอร์ต 60-40 เนี่ย ปรับทุกปีขาดทุนสูงสุดแถวแถว36%เทียบกับไม่ปรับเลยที่ขาดทุน 38%คือดีขึ้นนิดหน่อย แต่ก็ยังถือว่าขาดทุนเยอะอยู่ดีเวลาเจอวิกฤตจริง ๆ
จุดนี้น่าสนใจนะคะ คือถึงแม้ว่าไม่ปรับเลยอาจจะให้ผลตอบแทนสูงสุดในระยะยาว แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัว เพราะสัดส่วนหุ้นมันเพิ่มขึ้นเอง คำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า เอ๊ะ ถ้าเรายอมรับความเสี่ยงระดับนั้นได้จริง ๆ ทำไมเราไม่จัดพอร์ตให้มีหุ้นสูงๆ แบบนั้นไปเลยตั้งแต่แรกล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แล้วก็มีเครื่องมือที่ช่วยให้เห็นภาพนี้ชัดขึ้นด้วยนะ ชื่อ Portfolio Visualizer เป็นเว็บฟรีครับ ใช้ดีเลย มันจำลองให้เห็นภาพเลยว่า ไอ้สัดส่วนพอร์ตเนี่ย มันเปลี่ยนแปลง หรือที่เรียกว่า allocation drift ไปได้ขนาดไหน ถ้าเราไม่ปรับ
อืม
อย่างตัวอย่างที่เขาเริ่มหุ้น 35%เนี่ย ผ่านไป 30 ปี ถ้าไม่ปรับเลย มันอาจจะกลายเป็น 75%ไปแล้วก็ได้ ซึ่งมันสะท้อนว่าความเสี่ยงมันเปลี่ยนไปเยอะมากจริง ๆ ครับ แล้วเครื่องมือนี้ก็ใช้ทดสอบกลยุทธ์ต่างๆ ได้ด้วยนะ ทั้งปรับตามเวลา ปรับตามกรอบแบบสมบูรณ์ สัมพัทธ์ลองเล่นดูได้ครับ
ดีเลยค่ะ นอกเหนือจาก 4 วิธีในการศึกษาหลักๆ แล้ว ยังมีแนวทางอื่นที่น่าสนใจอีกไหมคะ
มีครับ มีอีกแนวคิดหนึ่งจากงานวิจัยชื่อว่า opportunistic rebalancing หรือแปลไทยๆ ก็คือการปรับพอร์ตเชิงรุกตามโอกาส
โห ฟังดูน่าสนใจค่ะ
ครับ แนวคิดนี้เขาเสนอให้ใช้การปรับแบบสัมพัทธ์ relative bands นะครับ เช่น ตั้งกรอบไว้ที่ 20%ของสัดส่วนสินทรัพย์เป้าหมาย
ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ สมมุติเราตั้งเป้าหุ้นไว้ 50%ใช่ไหมครับ กรอบ 20%แบบสัมพัทธ์ก็คือเอา 20%ไปคูณ 50%ได้ 10%ก็หมายความว่ากรอบของเราคือ 50%บวกลบ 10%หรือก็คือ 40%ถึง 60%นั่นเองครับ ถ้าหุ้นมันหลุดกรอบนี้เมื่อไหร่ก็ค่อยปรับ
อ๋อ ค่ะ แล้วแนวทางนี้มันดียังไงคะ
งานวิจัยเขาพบว่าการใช้กรอบแบบสัมพัทธ์เนี่ยแล้วก็คอยหมั่นตรวจสอบพอร์ตบ่อยๆ อาจจะทุกวันเลยก็ได้นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องซื้อขายทุกวันนะ แค่เช็คว่ามันหลุดกรอบหรือยัง
ค่ะค่ะ
เขาพบว่าวิธีนี้ให้ผลลัพธ์ที่ดี โดยเฉพาะกับพอร์ตที่มันซับซ้อนหน่อย มีสินทรัพย์ย่อยๆ หลายประเภท เพราะมันเหมือนช่วยให้เราฉวยโอกาสจากความผันผวนได้ดีกว่าการรอปรับตามปฏิทินนะครับ
ฟังดูต้อง active เหมือนกันนะคะ แล้วอย่างคุณโรบเบอร์เกอร์ที่เราอ้างถึงตอนต้นเนี่ยค่ะ เขามีวิธีจัดการเรื่องนี้ส่วนตัวยังไงบ้างคะเขาแชร์ไว้ไหมคะ
เขาแชร์ไว้ครับ ก็สำหรับบัญชีเพื่อการเกษียณอย่างพวก 401(k) หรือ IRA อะไรพวกนั้น เขาบอกเขาเน้นง่ายๆเลย คือใช้ Target Date Fund ไปเลย
อ๋อ พวกกองทุนปรับสัดส่วนอัตโนมัติตามอายุ
ใช่ครับ มันปรับลดความเสี่ยงให้เองสะดวกดีไม่ต้องคิดมาก
แล้วกับบัญชีลงทุนทั่วไปล่ะคะ ที่เป็น taxable account ที่ต้องเสียภาษี
อันนั้นเขาจะพยายามเลี่ยงการขายเพื่อปรับพอร์ตโดยตรงครับ เพราะไม่อยากเกิดภาษีกำไรขึ้นมาครับ
แล้วเขาทำยังไงคะ
เขาจะใช้วิธีเติมเงินลงทุนใหม่ หรือตอนถอนเงินออกเนี่ยมาช่วยปรับสัดส่วนแทน คือถ้าจะเติมเงินก็ดูว่าสินทรัพย์ไหนมันต่ำกว่าเป้า ก็เติมเข้าอันนั้น หรือถ้าจะถอนเงินก็ดูว่าอันไหนมันเกินเป้า ก็ถอนจากอันนั้นออกมา เป็นการปรับแบบเนียนๆไปในตัว โดยไม่ต้องซื้อซื้อขายขายโดยตรง
อ๋อ เป็นวิธีที่ฉลาดดีค่ะ เน้นเรื่องภาษีด้วย แล้วเขามีเป้าหมายหรือกรอบการปรับที่ชัดเจนไหมคะสำหรับวิธีนี้
เขามีครับ เขาบอกว่าเขาดูภาพรวมใหญ่ ๆ เลย คือ สัดส่วนหุ้นกับตราสารหนี้โดยรวม ตั้งเป้าไว้ที่ 75-25
ค่ะ
แล้วก็ใช้กรอบแบบสมบูรณ์ง่ายๆ ที่บวกลบ 5%ครับ คือถ้าหุ้นมันขึ้นไปเกิน 80%หรือลงมาต่ำกว่า 70 เนี่ย เขาถึงจะพิจารณาปรับ อาจจะด้วยวิธีเติมเงินถอนเงินที่ว่า หรือถ้าจำเป็นก็อาจจะต้องขายบ้าง เขาเน้นความเรียบง่ายเป็นหลักครับ แต่เขาก็บอกนะว่าถ้าพอร์ตใครซับซ้อนมากๆ มีสินทรัพย์เยอะๆ ไอแนวทาง opportunistic rebalancing ที่ใช้กรอบสัมพัทธ์ก็น่าสนใจกว่า
โอเคค่ะ ก็ถือว่าเราได้เห็นภาพรวมหลากหลายแนวทางเลยนะคะ จากการเจาะลึกข้อมูลชุดนี้ สรุปได้ชัดเจนเลยว่ามันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปจริง ๆ ว่าวิธีไหนดีที่สุดสำหรับทุกคนเนาะ
จริงครับ การเลือกวิธีปรับพอร์ตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเลย ทั้งระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ ความซับซ้อนของพอร์ตเราเอง แล้วก็ความต้องการความเรียบง่ายของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
คือถึงแม้การศึกษาจะชี้ว่า เออ ไม่ปรับเลยเนี่ยผลตอบแทนรวมในอดีตมันสูงสุดนะ แต่มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจริงๆ
ใช่ค่ะ
คำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดกันต่อก็คือ ไอการปล่อยให้ความเสี่ยงในพอร์ตมันเพิ่มขึ้น โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจัดการเนี่ย มันสอดคล้องกับเป้าหมายทางการเงินระยะยาวของเราไหม สอดคล้องกับสถานการณ์ส่วนตัวเราหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะ ถ้าเราเริ่มเข้าใกล้วัยเกษียณแล้วเนี่ย การบริหารความเสี่ยงให้มันเหมาะสม บางทีอาจจะสำคัญไม่แพ้การไล่ตามแค่ผลตอบแทนสูงสุดอย่างเดียวก็ได้นะครับ